It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ หนึ่งร้อยสิบหก กับผมบอลสุรัตน์นะครับ เรามาพบเจอกันแบบนี้ทุกๆสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ละสามครั้งนะครับ แล้วก็ไม่ใช่มีผมคนเดียวนะครับ ที่มาชงกาแฟนั่งดื่มกับท่านนะครับ แต่ก็ยังมีท่านอื่นๆด้วยนะครับ ในทีมของเราก็คือคุณยุ่งนะครับ คุณน้ำผึ้ง คุณท็อป แล้วก็คุณจิ๊บครับ มาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาชวนคุณผู้ฟังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องประเด็นที่น่าสนใจต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ People and Culture ครับผม และสัปดาห์นี้จะชวนผู้ฟังมาพูดคุยเกี่ยวเรื่องของความปลอดภัยในที่ทำงาน แต่ความปลอดภัยในที่ทำงานในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงความปลอดภัยในเชิงของกายภาพนะครับ เพราะถ้าเราไปตามโรงงานเนี่ยเราก็จะเห็นเรื่อง Safety First หรือ Safety Culture ขององค์กรที่มันมีเรื่องของความเสี่ยงในเชิงของการปฏิบัติงานเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะๆใช่ไหมครับ แต่เขาพบว่าแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้ว Physical Safety เองเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่เรื่องที่สำคัญไม่แพ้ Physical Safety ในยุคปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะในยุคที่อะไรๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของ Psychological Safety ครับ หรือว่าความปลอดภัยในเชิงจิตวิทยา ซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วถูกพูดถึงโดยอาจารย์ของ Harvard นะครับ เอมี่ เอ็ดมอนสัน เนี่ย ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แล้วครับ ในบทความชิ้นหนึ่งของเธอ แต่ว่าเรื่องนี้ได้ถูกนำมาใช้อย่างจริงจังในองค์กรเนี่ย ก็ตอนที่ Google เอามาใช้ในการสร้าง High Performance Team ครับผม Google เขาเชื่อว่านวัตกรรมต่างๆจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็ต่อเมื่อทีมเนี่ยต้องกล้าที่จะเสี่ยง และกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นโดยที่ปราศจากความกลัว ซึ่งไอ้สิ่งที่ปราศจากความกลัวเนี่ยนะครับ มันต้องมาจากการที่เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยพอนั่นเอง และความรู้สึกว่าปลอดภัยพอมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าย้อนไปตอนเด็กๆเนี่ย หลายคนเคยปีนต้นไม้แล้วก็เคยตกต้นไม้ถูกไหมฮะ หรือบางคนอาจจะเคยจมน้ำในตอนที่ตัวเองยังว่ายน้ำไม่เป็น คนที่เคยตกต้นไม้ คนที่เคยจมน้ำเนี่ย พอจะต้องปีนต้นไม้ หรือว่าจะต้องมาฝึกว่ายน้ำเนี่ย แน่นอนความขยาดความแหยงอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมากกว่าคนปกติแน่นอนถูกไหมครับ เพราะเขาไม่รู้สึกปลอดภัยในเชิงกายภาพนั่นเอง เหมือนกันครับ ในเชิงของจิตวิทยาเนี่ย คนที่เคยแสดงความคิดเห็นอะไรออกไปที่มันแหวกแนวหน่อย ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเนี่ย และได้รับการวิพากษ์วิจารณ์แรงๆ หรือว่ามีการต่อว่า หรือแม้กระทั่งการแสดงสีหน้าท่าทางที่มันไม่โอเคเนี่ย บางคนอาจจะเคยถูกเจ้านายเรียกมาคุย เรียกมา ว่ากล่าวตักเตือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครั้งต่อไปเขาก็คงจะไม่กล้าที่จะทำอีก แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีต่อองค์กรก็ตาม เพราะว่าเขาไม่รู้สึกปลอดภัยในเชิงของจิตวิทยาแล้วครับ ไม่รู้สึกว่าปลอดภัยพอที่จะพูดคุย เพราะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับมันมาก่อน และเรื่องพวกนี้ยากครับ ที่จะไปลบมันออกมา แม้กระทั่งหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีผู้เจ้านายบางคน ผู้จัดการผู้บริหารบางคนอาจจะบอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกมีอะไรให้แสดงความเห็นอะไรก็ตาม แต่เขาเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไอ้ความแหยงความขยาดมันเกิดขึ้นลึกๆ เพราะเรื่องพวกนี้ มันยาก เราก็เลยเรียกมันว่า psychological safety เพราะมันอยู่ในระดับของจิตวิทยา ซึ่งบางครั้งมันอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกด้วยซ้ำไป ที่คนควบคุมมันไม่ได้เลยนะครับ มันอาจจะไม่ใช่แค่อยู่ๆไปบอก แล้วก็เปลี่ยน มันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ ซึ่งในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยไอ้ความไม่ปลอดภัยในเชิงจิตวิทยาเนี่ยมันอาจจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าองค์กรที่จำเป็นต้องใช้กฎระเบียบ ใช้กรอบการประพฤติปฏิบัติบางอย่าง เป็นตัวชี้นำพนักงานเยอะๆเนี่ยซึ่งในยุคในสมัยหนึ่งมันก็จำเป็นในเรื่องแบบนี้ครับ การที่เขารู้สึกหวาดกลัวในการที่จะทำผิดกฎระเบียบ มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีถูกไหมฮะ แต่ในปัจจุบันถ้าเราเอาเรื่องของกฎระเบียบ เอาเรื่องข้อกำหนด เอาเรื่องความหวาดกลัวเนี่ย มันเป็นหลักในการบริหารองค์กร สิ่งหนึ่งที่จะขาดแน่ๆคือเรื่องของอะไรที่เป็นเรื่องใหม่ๆ หรือเรื่องนวัตกรรมนั่นเอง ซึ่งมันกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นของทุกๆองค์กรในทุกๆอุตสาหกรรมไปเรียบร้อยแล้วครับในปัจจุบันนี้ องค์กรที่ยังเชื่อเรื่องการอาบน้ำร้อนมาก่อนอย่างเงี้ยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นเด็กๆทำอะไรที่ ขัดหูขัดตาหรือนอกไปจากวิถีปฏิบัติที่ตัวเองเคยทำ ซึ่งอาจจะด้วยความปรารถนาดีนะครับ ก็มีการห้ามปราม มีการวิพากษ์เด็กรุ่นใหม่ๆที่อาจจะมีประสบการณ์น้อยกว่า เพราะว่ามองเห็นความเสี่ยงบางอย่างที่เกิดขึ้น แต่ถ้าส่งสัญญาณแบบนี้อย่างเดียวเนี่ย สิ่งที่จะขาดหายไปก็คือ การกล้าแสดงออก การที่เขากล้าทดลอง การที่จะกล้าที่จะล้มเหลว ก็คงไม่มี นวัตกรรมก็คงเป็นแค่โครงการ เป็นโปรเจกต์ที่มีขึ้นมาแล้วก็ขาดหายไป ตามกาลเวลา เพราะว่ามันไม่มี บรรยากาศ ไม่มีวัฒนธรรมบางอย่างมารองรับ ซึ่งวัฒนธรรมที่ว่าก็คือเรื่องของ psychological safety นั่นเองครับ และนั่นคือเหรียญด้านหนึ่งของมัน ก็คือจาก คนที่มีอำนาจมากกว่า คนที่มีอาวุโสสูงกว่า เป็นต่อคนที่จูเนียร์กว่า แต่ ในบทความหนึ่งของ Forbes เนี่ยนะฮะ เขาก็พูดถึงเหรียญอีกด้านหนึ่งของ psychological safety เหมือนกันนะครับ ก็บอกว่ามันมีหลายองค์กรที่อาจจะนำไปใช้ นะฮะ แต่อาจจะยังไม่เข้าใจมันมากพอ มันก็เลยเกิดแบบนี้ครับ ก็คือว่า องค์กรนั้นเลยเปิดโอกาสให้คนได้เสี่ยงได้พูดได้แสดงความเห็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ไอ้การแสดงออกหรือการเสี่ยงของคนคนนั้นเนี่ยมันดันไปสร้างความไม่ปลอดภัยให้คนอื่น และบางครั้งเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาถูกคุกคามด้วย ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นปัญหากับเรื่องของ psychological safety เหมือนกันนะครับ บางเอาบางคนอาจจะเอาเรื่องความกล้าเนี่ยไปเป็นเหตุในการโจมตีคนอื่นบ้าง หรือเป็นการเอาเรื่องส่วนตัวมาพูดคุยกัน หรือวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบแล้วไม่ได้เกิดความสร้างสรรค์อะไรเนี่ย มันก็เป็นการทำลาย การแสดงความเห็นคนอื่น แล้วเขาก็ไม่อยากจะพูดไม่อยากแสดงความเห็น วงจรเดิมๆก็จะเกิดขึ้นอีกอยู่ดีก็คือ การที่เงียบไว้ดีกว่า การที่ปล่อยให้บางคนที่เสียงดังกว่ากล้ามากกว่า เป็นคนที่แสดงออกเป็นหลัก อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับนั่นจะว่าแล้ว psychological safety เนี่ยมันเลยเกิดในหลายๆมิติด้วยกัน ทั้งในเชิงของ ผู้ที่มีตำแหน่งหรือมีอาวุโสสูงกว่า ทำกับผู้ที่น้อยกว่า หรือคนที่มีดีกรีของความกล้ามากกว่าคนอื่น ไปทำโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงผลที่ตามมา หรืออาจจะพิสูจน์ไม่ได้ชัดเจนว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปเนี่ย มันนำมาซึ่งผลที่ดีต่อองค์กรจริงๆ บางคนทำไปเพราะว่าต้องการที่จะแสดงออก หรือต้องการที่จะโชว์ออฟ ต้องการทำเพื่อความสะใจ มันก็มีเหมือนกันถูกไหมฮะ อันนี้คือสิ่งที่ผู้นำองค์กรต้องระวังนะครับ ในการที่จะนำเรื่อง psychological safety ไปใช้ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีอีกแง่มุมที่น่าสนใจนะครับว่า psychological safety เนี่ยมันอาจจะต่างจากคำว่า emotional safety นะฮะ โอ้ มันมีคำใหม่แล้วเนาะนะครับ emotional safety ก็คือการที่ เราจะต้องรู้สึกโอเคหรือว่าปลอดภัยในเชิงของอารมณ์ความรู้สึก หรือการที่เราคิดว่าเวลาเราพูดอะไรออกมาเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงความรู้สึกของคนอื่นเยอะๆด้วย ซึ่งตรงเนี้ย ในมุมนึงมันก็ถูกนะครับ แต่ในมุมนึงมันก็เป็นตัวปิดกั้น เป็นตัวสกัดกั้นไอเดียบางอย่าง ซึ่งมันจะต้องพูดมาแบบตรงๆเนี่ย แต่การพูดตรงๆแบบนั้นมันทำร้ายความรู้สึกบางคน ซึ่งเขาจะไปตีความว่ากำลังตำหนิเขาอยู่เลย แต่ถ้าไม่พูดเลย มันก็น่าเสียดาย ไอเดียนั้นมันก็อาจจะหายไป เสียของไปเลย ดังนั้นกูรูทางด้านนี้นะเขาเลยบอกว่า จริงๆแล้วเราต้องมีหน้าที่ในการจัดการกับ discomfort หรือความรู้สึกไม่สะดวกสบาย ไม่โอเคกับ ความกดดันที่เข้ามาแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เวลาที่เราเป็นผู้ที่จะได้ยินคนอื่นก็พูดอะไรตรงๆ คนในองค์กรเองก็ต้องสามารถที่จะจัดการความรู้สึกตัวเองแบบนี้ได้ ต้องค่อยๆที่จะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในการแบบนี้ แล้วก็ยอมรับมันให้ได้ว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน ตราบใดที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้ว่าคนนี้เขามีความต้องการที่จะทำร้ายเรา เราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินเขาว่า เรากำลังถูกตำหนิหรือกำ- กำลังถูกโจมตี ในขณะเดียวกันเวลาที่เราจะพูดอะไรออกไปแล้ว เราก็จะกลัวว่าเพื่อนๆก็จะ น้อยอกน้อยใจ หรือรู้สึกว่าตัวเองเราไปกระแทกแดกดันเขา แต่ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เราพูดออกมาเนี่ยมันเป็นไปเพื่อประโยชน์ขององค์กร ประโยชน์ของทีม และทำให้ทีมเดินไปข้างหน้า ทำให้งานประสบผลสำเร็จตามที่ตั้งเป้าไว้ เราก็ต้องสามารถที่จะเอาชนะความรู้สึกกดดัน ความอึดอัดใจในเรื่องนั้นได้เช่นเดียวกันครับ ดังนั้น Psychological Safety มันจึงเป็นเรื่องของหลายๆคน เป็นผู้พูดด้วย ผู้ฟังด้วย นะครับ มันเป็น ไดนามิก ของการทำงานร่วมกันเป็นทีมจริงๆ มันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง มันก็เลยเป็นบทบาทของผู้บริหารครับ ที่จะต้องเข้ามาลีดเรื่องนี้อย่างจริงจัง เราก็ไม่ได้ไปให้น้ำหนักมันแบบเอียงไปเอียงมา ต้อง balance มันให้ได้ นอกจากจะเป็นคนที่ต้อง คอยเอื้อให้บรรยากาศของการแสดงออกแบบตรงไปตรงมาและกล้าเสี่ยงเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยยังต้องสามารถที่จะช่วยให้ทีมงานแต่ละคนเนี่ยสามารถก้าวข้ามผ่าน ความอึดอัดใจหรือ discomfort แบบนี้ไปได้นะครับ เอาชนะ emotional safety ของตัวเองให้ได้นะครับ เพื่อจะเข้าไปสู่ psychological safety อย่างแท้จริง งั้นถ้าจะให้นิยามของ psychological safety ชัดๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะพูดได้ว่า โดยที่ทุกคนจะมั่นใจได้ว่า สิ่งที่ตัวเองทำไปนั้นเนี่ยจะไม่กลับมาทำร้ายตัวเขาเองในทางใดทางหนึ่งนั่นเอง และถ้าทุกคนเชื่อแบบนี้ จริงๆเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นได้ครับ คนที่ได้ยินได้ฟังอะไรจากเพื่อนนะครับ เป็นไอเดียใหม่ๆ แล้วฟังรู้สึกมันขัดหูขัดตา ขวางหูขวางตา ฟังแล้วดูเหมือนว่า ไอเดียของเขาเนี่ยมันกำลังตำหนิเราหรือก้าวล่วงอะไรบางอย่างของเราหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ก็ต้องเลือกที่จะเชื่อและวางใจไปก่อนว่าคนคนนั้นน่ะมีความตั้งใจที่ดี ยกเว้นว่าเราจะไปพิสูจน์ได้ทีหลังว่าเอ้ยมันไม่ใช่มันมาจากการประสงค์ร้าย ต่อทีมหรือองค์กร และนั่นคือ psychological safety ครับ ไม่ง่ายครับ โดยเฉพาะในสังคมไทยนะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้เติบโตมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในองค์กรที่ส่งเสริมเรื่องแบบนี้ โดยเฉพาะองค์กรที่มีเรื่องพรรคพวก มีการเมือง มีอะไรที่มันไม่ตรงไปตรงมาอยู่เยอะๆเนี่ย ผมคิดว่าเรื่อง psychological safety น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ของผู้บริหารเลย ท่านท่านคิดว่าท่านอยากจะทำ เพราะสิ่งแรกๆเลยก่อนที่จะไปสร้างเรื่องนี้เนี่ย มันต้องไปสร้างเรื่อง trust ให้ได้ก่อน ให้เขารู้สึกได้จริงๆว่าทุกคนเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่มีใครประสงค์ร้ายต่อกัน มีแต่ความปรารถนาดีต่อกัน หรือความปรารถนาดีต่อองค์กรทั้งสิ้นครับ และนี่คือ กาแฟแก้วที่ หนึ่งร้อยสิบหก ของเราครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ย วัฒนธรรมองค์กรมันจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.